สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกมล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเรียกได้ว่างานเบากว่าที่คาดไว้ด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์ไล่อัดแอสตันวิลล่าไปแบบหมดสภาพโดยเกมนี้โดมินิกโซบอสไลเปิดซิงแมตช์แรกได้แล้วส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดปิดกล่องส่งผลให้หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นคว้าชัยชนะ3นัดรวดมีอยู่10คะแนนขยับขึ้นมารั้งอันดับที่3ของตารางคะแนนครับ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่3กันยายน 2566 เป็นการแข่งขันกันที่สนามแอนฟิลด์ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า เกมนี้ครึ่งแรกเปิดฉากไปได้เพียงแค่3นาทีลิเวอร์พูลขึ้นนำอย่างรวดเร็ว1-0 จากจังหวะที่โดมินิกโซบอสไลเก็บตกได้นอกกรอบ ก่อนที่จะกดด้วยซ้ายส่งบอลเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามครับ เท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ 22 ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นหนีห่างเป็น2-0 ดาวินนูนเยสหลุดเข้ามากดด้วยขวาแต่บอลกระเด้งไปชนเสาแต่ก็ยังมีดวงเมื่อแมตตี้แคชสกัดบอลเปลี่ยนทางพลาดเข้าประตูตัวเองไป จบครึ่งแรกด้วยสกอร์2-0 ครึ่งหลังลิเวอร์พูลนั้นยังเป็นฝ่ายครองบอลบุกใส่มากกว่าและมาได้ประตูที่3ในนาทีที่ 55 จากจังหวะลูกเตะมุมทางฝั่งขวาดาวินนูนเยสมงชงไปที่เสาไกลให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์สอดเข้ามายิงโล่งๆไม่เหลือลิเวอร์พูลนำห่างเป็น3-0 หลังจากนั้นเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มแอสตันวิลล่า3-0 ส่งผลให้หงส์แดงนั้นคว้าชัยชนะ3นัดรวดมีอยู่10แต้มขยับขึ้นมารั้งอันดับที่3ของตารางคะแนนครับ โซบอสไลเปิดใจหลังยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้พร้อมพูดถึงการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลยืนยันชัดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นมีแผนย้ายไปค้าแข้งในลีกของซาอุดิอาระเบียหรือไม่หลังจากที่เจ้าตัวเบิกประตูแรกในสีเสื้อของหงส์แดงได้สำเร็จในแมตช์เปิดรังแอนฟิลด์ไล่อัดแอสตันวิลล่า3-0 จากการฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ โซบอสไลนั้นทำประตูแรกของเกมได้ตั้งแต่นาทีที่3และถือเป็นประตูแรกของเขาให้กับหงส์แดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยซึ่งเจ้าตัวมีส่วนสำคัญทำให้ทีมหงส์แดงนั้นเล่นกันด้วยความมั่นใจตั้งแต่ต้นเกมส่งผลให้สามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ถึง3ประตู มันเป็นความรู้สึกที่ดีเสมอที่ชนะไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือว่าเกมเหย้าผมดีใจนะที่ยิงประตูแรกของตัวเองได้และมันจะต้องมีเพิ่มอีกแน่นอน ดาวเตะทีมชาติฮังการีเผย มันเป็นโมเมนต์สุดพิเศษหากคุณยิงประตูแรกของตัวเองให้ลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์มันย่อมเป็นเรื่องที่พิเศษเสมอ บอกตามตรงเลยว่าพวกเราซ้อมถึงจังหวะนี้ดังนั้นผมจึงใส่ใจกับมันมากขึ้นมันมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ผมเองก็พยายามทำมันอย่างดีที่สุด แต่ละเกมมันมีความแตกต่างกัน เกมแรกในบ้านของพวกเราเริ่มต้นไม่ดีเท่าไหร่นัก และเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเราคว้าผลลัพธ์ได้ ถึงแม้จะจบเกมโดยมีนักเตะเพียงแค่ 10 คน แต่พวกเราทำได้ดีในเกมนี้ด้วยการนำเร็วถึง2-0 และก็คว้าผลลัพธ์ที่ดีมาได้สำเร็จ พวกเราได้ประตูเพิ่มในช่วงครึ่งหลังด้วยเช่นกัน ผมเริ่มที่จะเข้ากับทีมได้หลังจากที่ผ่านไป 2-3 นัด แน่นอนว่าเราต้องการเวลา พวกเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่พวกเรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ สุดท้ายแล้วทางด้านของโซบอสไลได้เอ่ยถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ได้รับการทาบทามจากอัลอิติฮัดว่า แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังพูดถึง เรามีความสุขที่มีเขาอยู่กับทีมที่นี่ แน่นอนว่าพวกเราได้คุยกันถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าตัวเขาอยากจะอยู่ต่อ เขาต้องการจะอยู่ที่นี่กับเรา เรามีความสุข พวกเราทุกคนต้องการนักเตะอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในทีม โดมินิก โซบอสไลกองกลางฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ มาต่อกันด้วยความคิดเห็นของอูไนเอมิลี่กุนซือของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ โดยทางด้านของอูไนเอมิลี่ได้ออกมากล่าวหลังเกม ที่ตัวเขานั้นพาลูกทีมออกไปพ่ายต่อลิเวอร์พูลคาถิ่นแอนฟิลด์ถึง0-3 ว่าแอสตันวิลล่าของตนเองนั้นขาดความเฉียบคม ครึ่งแรกคือกุญแจสำคัญ พวกเขามีความเฉียบขาด บางทีพวกเราอาจจะอ่อนไปบ้างเล็กน้อยในการทำบางอย่าง นั่นคือกุญแจสำคัญในช่วงครึ่งแรก ตอนที่พวกเราตามหลัง2-0มันกลายเป็นเรื่องยากแล้ว แต่พวกเราเองก็พยายามที่จะตอบสนอง พวกเรามีโอกาสที่ดีมาก2ครั้งในช่วงต้นของครึ่งหลัง แต่หลังจากนั้นพวกเราก็มาเสียลูกที่3มันยากแล้วที่จะกลับมา พวกเราลงเล่นในสถานการณ์ที่ไม่ดีบางอย่าง เช่นดิเอโก้ คาร์ลอสได้รับอาการบาดเจ็บ และพวกเราเล่นในสถานการณ์ที่ไม่เฉียบคมเลย มันเป็นเกมที่ยาก พวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก และเป็นตัวเต็งของท็อปโฟร์ผมตื่นเต้นที่จะได้ทดสอบพวกเขา แต่วันนี้พวกเราทำมันไม่ได้ โดยเมื่อพูดถึงอาการบาดเจ็บของดิเอโก้ คาร์ลอสที่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนั้น อูไนเอมิลี่ได้กล่าวว่า หวังว่าจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บหนักนะ พวกเราได้เกลมองลองเล่มาแล้ว และผมไม่คิดว่าเราจะจับเขากับผู้เล่นคนอื่นๆ พวกเราต้องแข็งแกร่งกว่าวันนี้ และเมื่อถูกถามว่าคาร์ลอสจะต้องพักแล้วเหรอ เอเมรี่ตอบกลับว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มาปิดท้ายกันด้วยการให้คะแนนนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับ ตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลหลังเกมเปิดแอนฟิลด์ถล่มแอสตันวิลล่าไปแบบชิวๆ3-0 คว้า 3 คะแนนพร้อมเก็บคลีนชีทของฤดูกาลได้สำเร็จ มาเริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับอลิซงเบเกอร์ 7 คะแนน วันนี้เรียกได้ว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลย มีจังหวะเซฟสวยๆที่ปัดออกจากเส้นตอนช่วงต้นของครึ่งหลัง แต่หลังจากนั้นก็แทบจะไม่เจองานยากอีกเลย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน 8 คะแนน มีจังหวะพลาดในเกมรับอยู่บ้าง แต่วันนี้ตัวเขาก็โดดเด่นในเรื่องของการวางบอลจากแนวลึกที่ค่อนข้างแม่นยำ ทำได้1แอสซิสต์จากการเปิดลูกเตะมุมที่บอลเลยไปเข้าทางโซบอสไลยิงเข้าไป โจเอลมาติบ 7 คะแนน เกมรับในวันนี้ไม่ได้เจอกดดันมากนัก แม้จะมีจังหวะจ่ายคืนหลังพลาด แต่ในภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดี เกือบได้ใส่สกอร์จากจังหวะโขกเน่งๆ แต่บอลก็หลุดกรอบออกไป โจโกเมส 7 คะแนน จับคู่กับมาติบได้ดีในวันนี้ มีจังหวะเล่นยากและเสียบอลในแดนหลัง แต่วันนี้ก็มีจังหวะสกัดสวยๆช่วยทีมอยู่บ้าง แอนดรูโรเบอร์สัน 7 คะแนน บทบาทในเกมนี้หนักไปทางเกมรับแทบจะไม่ได้เติมสูงมากนัก แต่วันนี้ก็คุมเกมรับทางฝั่งซ้ายได้ดี รับมือกับความเร็วของแข้งแนวรุกวิลล่าได้อย่างอยู่มัด เคอร์ติสโจน 7 คะแนน ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง คอยเชื่อมเกมประคองเกมในแดนกลาง ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่เล่นเน้นชัวร์และรัดกุม อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 7 คะแนน เกมนี้บทบาทไม่มากนักในแดนกลาง แต่ก็สามารถคุมเกมแดนกลางเอาไว้ได้อย่างสบายๆ คอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าและคอยช่วยไล่บอลในเกมรับ โดมินิก โซบอสไล 8 คะแนน เป็นอีกเกมที่เจ้าตัวทำผลงานได้ดี มี1ประตูจากจังหวะกดด้วยซ้าย บอลพุ่งแรงเข้าประตู หลังจากนั้นก็เกือบทำได้อีกครั้งแต่ก็หลุดกรอบ และมีจังหวะสร้างสรรค์เกมสวยๆอยู่บ้าง ดาวิน นูนเยส 8 คะแนน ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงจากผลงานอันคมกริบในเกมนัดก่อน แต่วันนี้เจ้าตัวยังคงคอนเซปต์ใช้โอกาสเปลืองเช่นเคย แต่ก็ยังดวงดีที่จังหวะต่อเนื่อง สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ทั้งจากลูกยิงชนเสา และก็กระดอนไปโดนแคชเข้าประตูตัวเอง กับจังหวะโขกชงไปเข้าทางซาร่าให้ยิงจอจอหลุยส์ ดีอาร์ต 6 คะแนน วันนี้บทบาทในเกมยังน้อยไปนิด แทบไม่มีโอกาสได้บอลในพื้นที่อันตรายเลย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งหลัง โมฮัมเหม็ด ซาร่า 7 คะแนน ทำได้1ประตูจากจังหวะชาร์จจอวันนี้มีโอกาสได้เล่นบอลกับพื้นในพื้นที่อันตรายหลายครั้ง แต่ก็ดูเหมือนจะตัดสินใจยังไม่ดีเท่าที่ควร ตัวสำรอง ดิเอโก โจตา 6 คะแนน ลงมาเล่นกองหน้าฝั่งซ้ายแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนัก และเสียบอลค่อนข้างง่ายในเกมนี้ ฮาวิ เอเลียต 6 คะแนน ช่วยไล่บอลกลางสนามเกือบทำประตูได้จากลูกยิงไกล โคดี้กักโป 6 คะแนน บทบาทกับเกมน้อยมากอย่างแทบไม่ได้บอลในพื้นที่อันตรายเลย จาเลลคอนซ่า 6 คะแนน ลงมาช่วยอุดแนวรับท้ายเกมไม่มีอะไรเสียหาย วาตารุเอนโด 6 คะแนน ลงมาคุมเกมรับในแดนกลางแทนแม็กอลิสเตอร์ทำหน้าที่ได้ดีไม่มีอะไรผิดพลาดให้เห็น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ